สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้ตัวเลขจากลับเมืองชลล่ะครับเป็นตัวเลขของเมืองชลนะครับเนาะครับ อ่าเพิ่นให้มาทุกงวดก็ถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับตัวเลขของลับเมืองชลนะครับเด้อครับ ตอนนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้อยู่นี่แหละครับ ในตลาดเนาะครับเนาะครับก็ว่าสิมาเอาเลขเจลำไยเนาะ ขอเลขเจครับเจอุดรเนาะครับเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าแตกซะแตกซ่าอยู่ครับสำหรับเลขเจอุดรครับ ก็เลยว่าสิมาขอนำเพิ่นครับงวดนี้ครับ ครับ ก็ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางดีๆงามๆจากช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับก็พอดีพอดีแหละครับตัวเลขมาพอดีครับก็สิได้ไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข ลับเมืองชลล่ะครับ เป็นเลขลับเมืองชลนะครับเนาะเลขวงในของเพิ่นครับ ดีเด่นมาตลอดอยู่ครับ ครับตอนนี้ครับทางช่องก็เลย จอดรถจอดลาแล้วล่ะครับก็สิได้ไปขอเลขนำเพิ่นเนาะ ครับ ก็สิลงตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อมแล้วครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในตลาดเนาะครับเนาะครับก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนที่ตกนี่แหละครับ ครับ ก็มาหาซื้อของครับไปขายเนาะครับเนาะครับ หน้าที่การงานแต่ละคนครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวล่ะครับครับน้อยๆเนาะครับเนาะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับเนาะครับ อ่าสำหรับผู้กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ บ่มีหยังมาตอนมาฝากแล้วครับครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ เอาไปหา หม้องลงตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งกันเนาะครับเนาะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบัดนี้ครับ ก็สิไปหาเจลำไยพร้อมครับขอเลข ครับเจอุดรเนาะครับเนาะครับ ของเพิ่นเข้ามาดีตลอดครับเพิ่นก็อยู่ในตลาดเมืองทองนี่แหละครับ ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ตัวเลขงามๆให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ครับความวุ่นวายในตลาดก็เป็นจังซี่แหละครับ ครับ ไปครับเข้าเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบัดนี้ ครับนี่ก็เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับลาวพัฒนาของปู่ขุนล่ะครับ ครับลาวพัฒนาปู่ขุนครับ เพิ่นให้บนล่างมากก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บ่มีหกครับมีแต่เจ็ดครับฮอดเจ็ดเนาะครับเนาะสี่ ห้า เจ็ดครับ เลขลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี่ก็สอง สี่เนาะครับเนาะ เจ็ด สอง สี่ครับ เลขเป็นเลขลาวพัฒนาครับ งวดเมื่อคืนนี่แหละครับ งวดวันศุกร์เนาะครับเนาะครับงวดวันศุกร์ ที่สิบสองครับ เพิ่นให้รูดมากกะเขารูดเพิ่นเนาะครับเนาะ เขารูดเต็มๆแล้วครับนี่ แม่นครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าครับรูดครับ ครับพยายามจับเบิ่งนะครับเด้อครับจับคู่มา รูดไอ้สี่กับหนึ่งนะครับ เพิ่นให้มาสี่กับหนึ่งจับคู่มาให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสองเจ็ดครับ ติดตามเด้อครับเด้อครับ กับบางเทียบางที่มื้อนี้อาจเพิ่นสิส่งมาให้ก็ได้ครับ ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็สิได้นำเสนอครับ สำหรับเซียนนอนนาก็หลุดไปแต้มหนึ่งครับ หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะครับจับเอามองหันโมนี้ก็บ่แน่อาจจะเข้าครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาครับครับมาเบิ่งต่อครับต่อ ครับไปต่อนะครับเนาะ อันนี้เป็นของ ชุดของ ลับเมืองชนครับเลขลับเมืองชนเนาะครับเนาะครับก็เคยได้เสนอมาเรื่อยๆอยู่ครับสำหรับตัวเลขของ เลขลับเมืองชนครับ ตัวนี้ก็ เอฟ ซี ภาคก็ถือว่า บ่ได้เบิ่งทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับ เนาะครับเนาะครับ ก็ งามๆมาตลอดอยู่ครับ ทางช่อง เชียงยาพาเลาะนำเสนอของ เลขลับเมืองชนนะครับเนาะครับ นี่ครับตัวเลขของเพิ่น ก็อยากมืดได้จังน้อยครับเพิ่นให้เน้นครับ ครับงามๆเนาะครับเนาะนะครับ เป็นครับเดี๋ยว ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิลงให้เบิ่งนะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวแล้วครับ ก็ พิจารณาไปนำกันนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักผู้คัดกับผ่านครับ ทางช่องก็เสนอไปเพียงแนวทางนะครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงครับ ครับ แนวแนวนอนบ่ได้อันนี้เป็นรัฐบาลนะครับเด้อ หาจับเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่นะครับเด้อ ของเพิ่นก็มาดีตลอดครับ เป็น สูตรลับๆของเพิ่นแหละครับสูตรลับๆของเพิ่นเนาะครับเนาะ เมืองชน เก่งมาดีครับ แต่ผมก็ยังคิดว่า งามอยู่ครับเลขเพิ่นมางามอยู่ครับงวดนี้ครับ เพิ่นให้มา แนวทางของเพิ่นครับ เพิ่นให้มากกับ บ่มีหลายคู่หรอกครับมีหน่อยๆคู่นึงครับ สำหรับบนรางเลยครับเด้อไปบนไปรางเลยครับ ครับ อ้าวปากกากระไรโทษโทษ ครับบนล่าง บนล่างครับครับเมืองชน เพิ่นให้ไปที่หก ที่เจ็ดกับหกเหรอครับ เจ็ดกับหกเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นลับเฉพาะของเพิ่นครับ พิจารณาได้ครับเด้อครับ หกที่เจ็ดครับ เพิ่นเด่นไปที่เก่าครับ เด็กเด่นเพิ่นครับ เด่นครับ เด่นเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด กับหกเก้าครับ หก เก้า เด่นเด็กเด่นเด้อครับเด้อนี่ครับบนล่างเพิ่นให้มาครับ เด็กเด่นครับ กลมเลยครับ กลม ครับคู่ครับจับคู่มาให้เด้อครับเด้อเลขจับคู่ของเพิ่นครับตัวนี้ตัวเด่นตัว เจ็ด จับคู่เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่งครับเจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ครับ มี หนึ่งสองสามสี่ มีสี่คู่ครับ สี่คู่ครับแบ่งละสี่คู่ครับหกครับเพิ่นให้หกมาครับ หก หกสาม หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกศูนย์ แล้วก็หกสองครับ ครับ เลขเพิ่นมีแค่นี้ครับ สำหรับเลข จับคู่ครับ ตัวนี้เป็นเลขจับคู่นะครับเด้อครับ ตัวรองครับ ครับทางช่อง เมืองชนนะครับเด้อครับลับเมืองชนครับ ครับ ช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อจัดนำเสนอ เชียงยา พาเลาะครับ เลาะหาเลขนะครับหาตัวดีๆมาให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับเอาประสงค์มา เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ จับเบิ่งได้อครับเด้อครับมักกระจัดคัดกระผ่านครับสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเนาะ หาเบิ่งเอาลอตเตอรี่ครับ ครับเลขลับเมืองชนครับ มากับแนวทางนี้นะครับเนาะ เพิ่นให้รูดเลยครับ รูดเลยครับรูด รูดที่หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดครับ เลขเด่นของเพิ่นกับ เลขเด่น เก้าเจ็ด หกเก้าครับ ก็ลงท้ายด้วยเก้าคือเก้าครับเอาเก้า ครับติดเก้าไว้เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับเลขลับเมืองชนชุดงวดประจำวันที่ วันที่ วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนาะครับเนาะสิบเจ็ด ทับหนึ่ง ทับหกหก หกเจ็ดแหละครับทับหกเจ็ดนาะครับเนาะครับ ครับอันนี้เป็นงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับเด้อครับ ยืนยันครับทางสองเส้นยาพาเลาะก็เสนอมา ครับ งามๆเลยครับเด้อครับ ไปที่หกกับเจ็ดหลุดเลยครับ เด่นกับเก้าเจ็ด หกเก้าเนาะครับเนาะครับ จับคู่มาให้กับ เจ็ดสามเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วครับ หกสามหกหนึ่ง หกศูนย์ หกสองแล้วครับครับเด่นไปจริงๆเนาะครับเนาะครับ ของเพิ่น ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อลอตลอตเตอรี่นะครับเด้อหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ สำหรับผู้มักแหละครับผู้ขัดกับผ่านนะครับเด้อทางช่องก็บ่ได้ว่าหยังครับผ่านไปเลยครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับตัวเลขก็เป็นความเสี่ยงนะครับเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายนะครับเนาะทางช่องเสียงยาพาเลาะค่ะสิได้ลาพี่ลาน้องนะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับ สุขโชคมันๆครับ ลำลำรวยๆนะครับเด้อครับเงินไหลน่องทองไหลมาครับ พอกันไหมนะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ